สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูไดโนเคลนะคะ ที่เราปลูกไว้ที่หน้าร้านนะคะเพื่อนๆ นี่เริ่มโตแล้วนะคะ ไดโนเคลกับ ผักคะน้าเคลนะคะ ที่หน้าร้านของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ก็มีบางต้นนะคะที่ ที่เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็ ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นเขาไม่ค่อยแข็งแรงไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ใบเหลืองๆนะคะเพื่อน นี่ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าเรานะคะ ผักคะน้า ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เราก็เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมใบเขาเหลืองๆนะคะ แต่ไดโนเคลของเราอ่ะงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ต้องมาคอยดูเพี้ยนะคะ เพี้ยจะเยอะนะคะ ใต้ใบของเขานี่ก็จะมีเพี้ยนะคะ เราต้องหมั่นมาดูนะคะ นี่ก็ใบเหลืองๆนะคะ อาการไม่ค่อยดี นี่ก็จะให้เพื่อนดูต้นพริกเรานะคะ ที่เขางอกขึ้นมาเองนะคะ เราก็เอาลงกระถางนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ที่ขึ้นมากับต้นพริกนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ มากับดินที่เราเพาะเมล็ดนะคะ นี่ก็เป็นผักคะน้าเคลนะคะ ใช้เพื่อนดูต้นนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ผักคะน้าเคลของเรา อันนี้ก็เหลืองๆนะคะ แต่พอเขาเริ่มแก่แล้วใบเขาจะหยิกนะคะ หยิก หยิกมากเลย อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ อันนั้นเราก็จะเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ผักคะน้าเรานะคะ ผักสลัดนะคะ ผักสลัดคอสนะคะ ผักสลัดของเรางามมากเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็กินไม่ทันนะคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกในกระถางก็จะต้นเขาจะใหญ่นะคะ กระถางนี้ก็เป็นกระถางยาวนะคะ ของเราก็มีอยู่สามต้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะเราลงไว้หกต้นนะคะ แล้วก็ทยอยกินไปนะคะ ก็เหลือแค่สามต้น ต้นที่เหลือเขาก็โตนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของเรายังไม่ติดลูกนะคะ กำลังมีดอก อยู่ในกระถางของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเราก็โดนยึดพื้นที่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เอาต้นไดโนเคลนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขาเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ